ไปไปไปไม่อยู่นานไม่อยู่นาน เฮ้ยอันนี้ใช้ได้ ได้เลย พวกเธอน่ะ ก็เป็นได้แค่ ผมเช็ดเท้าเท่านั้นแหละ จำไว้ซะด้วย <laughs> พวกเธอน่ะก็เป็นได้แค่ผมเช็ดเท้าเท่านั้นแหละจำไว้ซะด้วย อยากโดนเหยียบขยี้ให้มากกว่านี้ใช่ไหม อยากโดน บดขยี้ ให้มากกว่านี้อีกหรือเปล่า นอนลงสิ เดี๋ยวจะสนองให้เองนะ ไอ้เจ้าพวกวาโซเค ไอ้เจ้าพวกคนพวกนี้ดิ ไม่ฉันจะไม่เหยียบพวกเธอฉันจะไม่เหยียบย่ำพวกเธอพวกเธอไม่ต้องคิดเลยฉันก็แค่พูดเท่านั้นแหละแต่ฉันไม่ทำจริงๆไม่ฉันจะไม่เหยียบย่ำพวกเธอพวกเธอรู้ไว้ฉันจะไม่เหยียบย่ำพวกเธอด้วยเท้าของฉันแน่นอน เพราะคนที่จะเหยียบย่ำเธอน่ะ คือคู่หูของฉันต่างหากล่ะ <laughs> พวกเธอจะต้องโดนคู่หูของฉันเหยียบย่ำอย่างแน่นอนเธอไม่ต้องห่วงนะ เธอจะไม่ได้โดนฉันเหยียบย่ำคู่หูแล้วกันนะ อืม ไอ้เจ้าพวก เจ้าความเจ็บปวดไอ้เจ้าพวกหัวเจ้าความเจ็บปวดฉันไม่ใช่เอสด้วยฉันไม่มีทางเหยียบย่ำพวกเธออย่างนั้นหรอกนะ ขอโทษที่สกปรกเกินไปจนแม้แต่เท้าของเธอยังไม่คู่ควร งั้นเธอก็ ทำตัวเองให้สะอาดซะสิ จะได้คู่ควรกับเท้าของฉันยังไงล่ะ
What, what am I looking at?
Oh, sometimes it takes a second.
I'm still worthy.
<laughs> อยากโดนเหยียบขยี้แล้วก็ไปทำตัวเองให้สะอาดมาซะไปล้างจิตใจอันโสมมของพวกเธอ ให้สะอาดมากๆกว่านี้ แล้วเมื่อนั้น เธอจะเหมาะ กับเท้าของฉันเอง รักนะ รักมากๆเลยนะ จะรักตลอดไปด้วย ไม่ว่าเธอ จะอยู่ที่ไหนก็ตาม แต่ห้ามนอกใจเด็ดขาดเลยนะ ไม่งั้น ได้โดนลงทัณฑ์แน่ๆ ได้เลยเนาะแต่เมื่อกี้ได้ใช่ไหมคะ <laughs> โดนลงทันแน่ๆพวกนายนะ เข้าใจไหมห้ามนอกใจเด็ดขาดไม่งั้น โดนลงทันแน่ๆ ไปกดย้อนดูไม่ได้นอกใจแค่ไปหาคนอื่นเฉยๆหรอ แบบนั้นเนี่ย เขาไม่ได้เรียกว่าการนอกใจกันอย่างนั้นเหรอคะ ไหนว่า จะอยู่ข้างๆ Mewten ตรงนี้ ตลอดไปยังไงเลยคะ เด็กดื้อนะ จะต้อง โดนอะไรนะ เด็กดื้อนะ จะต้อง โดนอะไรกันนะ โดนอะไรนะไม่เห็นรู้เรื่องเลยวู้ โดนตีตูดแน่ๆเลย